นี่ LINE POINTS Credit Card ครับ บัตรเครดิตน้องใหม่จากธนาคารกสิกรไทยครับ ที่บอกเลยว่าคุ้มค่า แล้วก็น่ารักสุดๆเลยอ่ะ นี่เป็นเพียงบัตรใบเดียวนะครับ ที่สามารถให้ LINE POINTS คืน 3% จากการใช้จ่ายแถมเปลี่ยน LINE POINTS เป็นส่วนลดแทนเงินสดง่ายๆ ไม่จำกัดแค่ร้านค้า LINE ด้วยนี่หลายคนสงสัยใช่ไหมแล้ว LINE POINTS คืออะไรอ่ะเราใช้ที่ไหนได้บ้าง วันนี้เดี๋ยวแบไต๋ให้รู้กันครับ แต่ก่อนที่จะแบไต๋ความคุ้มค่าของบัตรเครดิต LINE POINTS นะฮะ เรามาทำความรู้จักกับคะแนนสะสมตัวนี้กันก่อนดีกว่า ในมือแบบนี้เลยนะฮะ นี่คือ LINE POINTS ครับ คือคะแนนที่ผู้ใช้เนี่ยสามารถสะสมการซื้อสินค้าใน LINE ครับ หรือว่าได้รับจากกิจกรรมต่างๆ โดยเราสามารถนำ LINE POINTS เนี่ยไปซื้อสินค้าแล้วก็บริการผ่าน Rabbit LINE Pay ได้ โดย 1 LINE POINTS มีมูลค่าเท่ากับ 1 บาทครับ และที่เจ๋งคือไม่มีขั้นต่ำในการใช้คะแนนเลย สินค้าและบริการที่สามารถนำ LINE POINTS ไปใช้จ่ายแทนเงินสดนะครับ ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นสินค้าแล้วก็บริการใน LINE เท่านั้นนะ ขอแค่ร้านค้านั้นๆ รับชำระด้วย Rabbit LINE Pay ครับ แค่นี้ก็สามารถใช้ LINE POINTS จ่ายแทนเงินสดได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั๋วหนัง ตั๋วเครื่องบิน ร้านอาหาร ค่ารถไฟฟ้า ค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์นะฮะ ค่าบัตรเครดิต โอ้โห LINE Shopping รวมกว่า 300,000 ร้านค้าเลยแหละครับ ธนาคารกสิกรไทยนะฮะจึงร่วมกับ Rabbit LINE Pay ครับสร้างบัตรเครดิต LINE POINTS เพื่อให้เราสะสมคะแนนได้เร็วยิ่งขึ้น เช่น e-commerce เจ้าดังๆ และร้านค้าทุกแห่งที่รับชำระด้วย Visa ครับ บัตรเครดิตใบนี้เนี่ยจะให้ LINE POINTS คืนมา 3%ครับจากการใช้จ่าย โดยไม่มีจำนวนเงินขั้นต่ำในการซื้อสินค้าครับ และ LINE POINTS ที่ได้รับเนี่ยจะไม่เกินวงเงินของบัตรนะครับอ่ะยกตัวอย่างให้สมมติแบมซื้อของมาในราคา 1,000 บาท ก็จะได้รับ 30 LINE POINTS นะฮะซึ่งมีมูลค่าเท่ากับ 30 บาทใช่ไหม3%ใช่ไหมฮะอ่ะพอได้ LINE POINTS แล้วคำถามคือเราเอาไปใช้ที่ไหน หลายๆคนคงอยากจะถามนะครับคำตอบก็คือร้านค้าที่ชำระด้วย Rabbit LINE Pay ครับที่บอกไปตอนต้น คือสะดวกมากๆเลยนะฮะแต่ว่าก่อนที่จะเริ่มต้นการใช้งานครั้งแรก อันนี้ต้องบอกเลยนะว่าเราต้องผูกบัตรเครดิตเข้ากับบัญชี Rabbit LINE Pay ครับเพื่อเริ่มต้นสะสม LINE POINTS ครับวิธีการผูกก็ง่ายมากๆนะครับแค่เลือกเมนูเพิ่มบัตรเครดิตในหน้าของ Rabbit LINE Pay ของ LINE ครับทำตามขั้นตอนให้เสร็จสิ้นก็เรียบร้อยแล้วนะครับย้ำเลยนะว่าก่อนเริ่มใช้งานบัตรเครดิต LINE POINTS ครั้งแรกเนี่ยเราจำเป็นต้องผูกบัตรกับบัญชี Rabbit LINE Pay ก่อนครับ ถ้าเผลอรูดบัตรไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ผูกกับบัญชี อันนี้ก็จะไม่ได้รับ LINE POINTS นะครับ เดี๋ยวหาว่าไม่เตือนนะฮะ <laughs> เตือนแล้วนะฮะ แต่ว่าถ้าผูกเรียบร้อยก็เริ่มใช้งานเต็มที่ได้เลยครับผม เราสามารถดูแลแล้วก็ตรวจสอบการใช้งานบัตรเครดิต LINE POINTS ได้ครับ ผ่านแอปพลิเคชัน K Plus ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบยอดใช้จ่าย ดูใบแจ้งยอดครับ และชำระยอดใช้จ่ายครับ อย่างหนึ่งที่สะดวกมาก ๆ เลยนะครับ เมื่อเราผูกบัญชีกับ Rabbit LINE Pay แล้วเนี่ยทุกการใช้จ่ายครับ เราจะได้รับการแจ้งเตือนผ่าน LINE Wallet ว่าเรารูดซื้อสินค้าไปแล้วกี่บาท และจะได้รับ LINE POINTS จำนวนเท่าไหร่ครับ ซึ่งสามารถตรวจสอบจำนวน LINE POINTS ที่มีนะฮะผ่าน Rabbit LINE Pay ได้ตลอดเวลาเลยครับ สะดวกจริงๆ และเราจะบอกว่าสิ่งที่แบมชอบที่สุดเลยนะฮะของ LINE POINTS คือเราจะได้รับ LINE POINTS ในวันทำการถัดไปครับ ไม่ต้องรอตัดรอบบิล แม้กระทั่งรายการใช้จ่ายแบบผ่อนชำระครับจำนวน LINE POINTS ที่จะได้รับนะฮะจะถูกคำนวณจากยอดชำระเต็มจำนวนครับแล้วก็จะได้รับในวันทำการถัดไปเหมือนรายการใช้จ่ายปกติเลยดีมากครับซึ่งถ้าหากเรามีการขอคืนเปลี่ยนแปลงหรือว่ายกเลิกการชำระค่าสินค้าครับธนาคารก็จะหัก LINE POINTS ตามจำนวนที่ได้รับออกจากบัญชี Rabbit LINE Pay โดยอัตโนมัติเลยครับหลังจากได้รับ LINE POINTS มาแล้วนะฮะเราก็สามารถนำไปใช้เป็นส่วนลดแทนเงินสดได้ครับที่ร้านค้าที่รับชำระด้วย Rabbit LINE Pay ครับโดยเราสามารถเลือกจำนวน LINE POINTS ที่อยากจะใช้ไม่มีขั้นต่ำเลยนะครับแล้วก็ไม่จำกัดจำนวนใช้ LINE POINTS ด้วยนะครับใครมีมากก็ใช้เป็นส่วนลดได้มากครับแถมใช้แล้วยังได้ LINE POINTS คืน 3% นะฮะกลับมาใช้ในครั้งถัดไปครับและยิ่งถ้าซื้อของใน LINE Shopping ในช่วงที่มีโปรโมชั่นโอ้โหเราจะได้ LINE POINTS คืนอีก 7% ด้วยคุ้มค่าจริงๆครับสำหรับการได้รับ LINE POINTS คืนนั้นจะมีอยู่บางรายการครับที่เราจะไม่ได้ LINE POINTS คืนจากการใช้จ่ายเช่นค่าน้ำค่าไฟการซื้อขายกองทุนครับซึ่งรายการเหล่านี้เรายังสามารถใช้ LINE POINTS เป็นส่วนลดแทนเงินสดได้ตามปกติเลยครับรีวิวที่ดีของแบไต๋ครับก็จะต้องมีข้อสังเกตเสมอซึ่งข้อสังเกตของบัตรใบนี้นะครับคือ LINE POINTS มีวันหมดอายุครับมีอายุ 365 วันนับจากวันที่ได้รับคะแนนแต่ว่าจะบอกว่าไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเมื่อเราใช้จ่ายด้วย Rabbit LINE Pay เนี่ยเพราะว่าก่อนการจ่ายเงินระบบจะคำนวณ LINE POINTS ครับทั้งหมดที่เรามีเลยนะคำนวณให้เลยทำให้เราไม่พลาดที่จะใช้ LINE POINTS เป็นส่วนลดแทนเงินสดไงครับแหมเป็นไงฟังมาถึงตอนนี้เริ่มอยากสมัครบัตรเครดิต LINE POINTS กันแล้วใช่ไหมล่ะครับผมจะบอกเลยว่าสมัครได้ง่ายๆเลยนะครับผ่านแอปพลิเคชัน K Plus ครับซึ่งถ้าหากสมัครในช่วงเวลาทำการของธนาคารนะครับและจัดส่งเอกสารครบถ้วนเรียบร้อยจะรู้ผลการอนุมัติเนี่ยภายในเวลาประมาณ 30 นาทีครับแต่จะบอกว่าถ้าเฉียดเฉียดเวลาใกล้ปิดเนี่ยก็อาจจะต้องรอในวันถัดไปนะครับหรือว่าใครสะดวกที่จะไปทางเว็บไซต์ของธนาคารกสิกรไทยก็ได้เหมือนกันหรือไปที่สาขาก็ได้อันนี้แล้วแต่สะดวกเลยเลยครับแต่จะบอกว่ารีบสมัครเลยนะเพราะว่าดีไซน์นี่ก็น่ารักมากๆนะฮะเดี๋ยวชูให้ดูเลยนะครับมี2แบบให้เลือกด้วยกันนะฮะนั่นก็คือ Silver Brown อยู่ตรงนี้เลยนี่แล้วก็มีที่บำถือขวามือตรงนี้นะฮะ Silver Mix น่ารักมากๆครับทุกคนสามารถสอบถามวิธีการใช้งานบัตรเครดิต LINE POINTS เพิ่มเติมได้นะครับที่ K Contact Center 02-888-8888 ครับและทาง LINE K Bank Live ครับ